ดีครับ โอ้โห วันนี้ ปีที่ หนึ่งร้อยแปด ของตรุษจีนนครสวรรค์นะครับ เดี๋ยวเราพาไปชมบรรยากาศกันว่าสนุกขนาดไหนปีนี้นะฮะมากับ Mister Cameraman คนเดิม แล้วพบกับความอลังการยิ่งใหญ่ของตรุษจีนปากน้ำโพครับ ฮวดอ้าเฮงอ่ะ
ห้า
ห้า
สี่
สาม
สอง
หนึ่งครับ
และขอเสียงปรบมือดังๆค่ะ
ครับและนี่คือสัญลักษณ์นะครับของการปล่อยขบวนแห่นะครับเนื่องในงานประเพณีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับณเทศบาลนครนครสวรรค์ครับปากน้ำโพนครสวรรค์ของเราแห่งนี้ครับ
ร้อยแปดปีมหัศจรรย์สีสันแห่งศรัทธาได้เริ่มขึ้นแล้วในส่วนของขบวนแห่ของเรานะคะ
ครับยิ่งใหญ่ตระการตาแน่ๆแน่นอนนะครับก็อยากให้ทุกท่านนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับได้ชมขบวนแห่ไปกับพร้อมกับพวกเรานะครับในค่ำคืนวันนี้ครับ
ใช่แล้วนะคะ ในแผ่นดินจีนเกิดภัยพิบัติฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาลแห้งแล้งโรคภัยไข้เจ็บประชาชนเดือดร้อนแสนสาหัสองค์ฮ่องเต้จึงได้ให้โหรหลวงนะคะตรวจชะตาเมืองโหรหลวงนะคะจึงทูลวิธีการแก้ไขโดยให้หาคนไปตัดสิงโตมาแห่รอบเมืองหลวงค่ะเพื่อ ที่จะขับไล่สิ่งชั่วร้ายและเหตุภัยพิบัติต่างๆให้หายไป จึงเกิดนะคะมีการแห่สิงโตพระกาของเราเป็นประจำทุกปีนั่นเองก็เป็นความเชื่อจากสมัยโบราณนะคะ
แล้วก็จุดเด่นของขบวนสิงโตทองพระกาอีกนะครับก็คือลิงสามตัวสามสี่ตัวที่อยู่ข้างหน้า
ด้านหน้า
เด็กๆชอบดูเด็กๆกับผมชอบดู
ที่ ชอบไปแกล้งใช่ไหมคะไปแกล้งสิงโตให้ตื่นอ๋อ
ตีลังกาใช่แย่แล้วก็ให้เขาตีลังกาใช่ ขบวนพกปกตินะครับที่จะมาอำนวยพรนะครับให้กับพ่อแม่พี่น้อง ชาวจังหวัดนครสวรรค์นะครับในค่ำคืนนี้ด้วย ก็ประดับติดตัวได้นะครับติดบ้านติดเรือนไว้ติดบริษัทไว้ได้นะครับ
ค่ะ
สำหรับกิเลนของสมาคมพระการนครสวรรค์ครับ
ก็เริ่มนะคะขยายความยิ่งใหญ่มากยิ่งขึ้นแล้วก็ทำให้เพิ่มเติมขบวนแห่
แม่ลูกนะครับที่
ค่ะ
เหมือนกับหยอกล้อเล่นกันนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
มีความน่ารักนะครับ
ปากน้ำโพ เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้เราจะได้เห็นความศักดิ์สิทธิ์ค่ำคืนนี้เราจะได้เห็นความสวยงามของขบวนแห่แต่วันพรุ่งนี้เราจะได้เห็นความศรัทธาค่ะ
ใช่ครับ
นะคะของขบวนแห่ของเราที่
ได้ให้ความเมตตานะครับกับมูลนิธิส่งเสริมงานประเพณีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพนะครับได้มอบโล่รางวัล
เราก็ยาวจนถึงวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ด้วย
ใช่ครับ
ก็เป็นเทศกาลวันแห่งความรักนะคะ
วัฒนธรรมนะครับเป็นธรรมเนียมของนครสวรรค์ที่ ชอบที่จะนำเงินเนี่ยไปใส่ปากไม่ว่าจะเป็นสิงโตมังกร
ค่ะ
ทุกๆทุกๆ เป็นคณะแรกของประเทศไทยนะครับ
ใช่แล้วค่ะจากขบวนแห่เจ้าเทวดาสมัยก่อนนะคะเช่นการเชิดสิงโตสวยงามมีลายการเชิดที่เฉียบขาดหวาดเสียวตื่นเต้น มากๆนะคะแล้วก็ใช้จำนวนนักแสดงในการแสดงเยอะมากๆเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นขออนุญาตพื้นที่นะคะให้กับนักแสดงด้วยนะคะ
สู่นครครับยี่สิบเอ็ด เราตัวเอง ทีเดียว ต้องขอความกรุณานะครับทุกทีมที่มีขบวนแห่นะครับนอกจากทีมแล้วเล่นได้ไปเรื่อยๆนะครับให้ให้อย่างสวยงามนะครับที่โรงหานะครับ
ค่ะ
อยู่ในเขตที่เราคือ
นะคะนะคะของพื้นที่นะคะ กับนักแสดงของเราด้วยนะคะที่ว่าจะได้ชมความสวยงามนะคะ ไปกับนักแสดงนะคะ
ที่
มากอย่างที่เราบอกเลยว่าร้อยแปดปีสองร้อยคนอย่างว่าได้นะคะ และขณะนี้สามารถสัมผัสถึงพลังแห่งอำนาจของพญามังกรได้อย่างเรามั่นใจได้เลยทีเดียวค่ะ
ก็ถ้าเราสังเกตดีๆนะครับ ส่วนต่างๆของ
เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์เพราะฉะนั้นก็จะต้องใช้ทั้งความสามารถอย่างที่เราบอกว่าด้วยน้ำหนักนะคะของตัวมังกรทองเนี่ยน้ำหนักเยอะมากๆนะคะเพราะฉะนั้นความอันตรายเกิดขึ้นได้เสมอแต่นะคะนักแสดงของเราทุกคนก็ต่างตั้งใจที่จะฝึกซ้อมให้ดีแล้วก็ได้การปกป้องปกปักรักษาจากองค์เจ้าพ่อเจ้าแม่ด้วย
ถูกต้อง
นะคะในการคุ้มครองในการฝึกซ้อม
มังกรทองโดนทีนึงเนี่ยเจ็บมากนะครับ
เจ็บเจ็บนะคะเพราะว่านักแสดงของเราเนี่ยก็ไม่อยากจะกระทบท่านหรอกแต่เนื่องด้วยอย่างที่เราบอกว่าน้ำหนักนะคะความเร็วนะคะพื้นที่ในการแสดงเนี่ยถือว่าสำคัญมากเพราะว่าอาจจะเกิดอันตรายได้เพราะฉะนั้นขอความร่วมมือด้วยนะคะ
นะครับก็ขอความร่วมมือนะครับทุกทุกท่านนะครับ
เรียกได้ว่ามีการประดับประดาไฟได้อย่างสวยงามไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ลูกแก้วนะคะ เมื่อวันพิธีเปิดงานนะคะซึ่ง ผู้ที่มาถือลูกแก้วหรือว่าลอดลูกแก้วเนี่ยก็คือคุณมาริโอเมาเลอร์
ครับใช่ครับ
นะคะที่เวทีใหญ่นะคะ
ใช่ครับ
พิธีเปิดนะคะ ก็เป็นการฉลองครบรอบ หกสิบ ปีคณะมังกรทองเจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพด้วย และซึ่งปีนี้อย่างที่เราบอกเลยว่าตรงกับปีมะโรงค่ะ นะคะก็เป็นปีที่ยิ่งใหญ่จริงๆนะคะ กับมังกรทองของเราก็ได้มีการสรรสร้างตัวมังกรนะคะสีทองทั้งตัวที่เราจะได้ชมกันในวันพรุ่งนี้ด้วย
ใช่ครับนะครับ
เพราะฉะนั้นรอติดตามรับชมได้เลยค่ะ
ครับตอนนี้มังกรทองก็กำลังคารวะนะครับเทพเจ้าทั้งสี่ทิศนะครับ อันนี้เป็นท่าคารวะนะครับ รวมถึงคารวะท่านประธานในพิธีในวันนี้ด้วยนะครับ อย่างที่บอกครับการ เชิดมังกรทองเนี่ยครับมีมากว่าหกสิบปีนะครับก็จะมีท่วงท่าลีลานะครับที่เป็นเอกลักษณ์นะครับ แม้ว่าในประเทศไทยจะมีมังกรหลายตัวนะครับ แต่ว่าต้องบอกว่ามังกรทองของเจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพนะครับต้องถือว่ามีเอกลักษณ์ในการเชิดนะครับ
ค่ะ
มีลีลาในการเชิดที่เอ่อเป็นเอกลักษณ์มากๆนะครับ
ใช่แล้วนะคะ เราจะต้องใช้จังหวะในการวิ่งที่เท่าๆกันด้วย
ใช่ครับ
เพราะว่าอย่างที่เราสังเกตเนี่ยนักแสดงของเราเหนื่อยมากๆนะคะในแต่ละท่านและเวลาเขาสลับปรับเปลี่ยนกันเนี่ยจะต้องใช้จังหวะในการสลับกันให้เท่ากันด้วยถึงจะสามารถเปลี่ยนได้
ใช่ครับ ต้องวิ่งในความเร็วที่เท่ากันนะครับ มีมีสมาธิในการเปลี่ยนไม้
ใช่
นะครับ
ค่ะ เรียกได้ว่าจะต้องใช้ เวลาในการฝึกซ้อมเนี่ยนานพอสมควรเลยกว่าจะรู้จังหวะ รู้ใจรู้วิธีการนะคะ
ใช่ครับ แล้วก็ด้วยน้ำหนักที่
ใช่
ค่อนข้างหนักมากนะครับ
ค่ะ เพราะว่าอย่างที่เราบอกว่าจะใช้จำนวนนักแสดงเยอะมาก หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อย ท่านด้วยกัน เพราะว่าจะต้องคอยสลับกันอยู่ตลอดเวลานะคะ
ใช่ครับ นักแสดงทุกคนนะครับ ก็ต้องมีความแข็งแรงนะครับ มีวินัยในการฝึกซ้อมอย่างสูงนะครับ ผมบอกได้เลยนะครับ ผมเคยไปดูการฝึกซ้อม
ค่ะ
คณะผู้ฝึกซ้อมดุมาก
โดยเฉพาะเฮียค่ายของเราใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เพราะว่าต้องมีวินัยนะครับต้องมีวินัยนะครับ
ต้องมีวินัย เป็นการฝึกฝนตนเองด้วยกับลูกหลานชาวปากน้ำโพค่ะ
ใช่ครับ
เลยนี่เลยค่ะตัวแย่เสือของเราให้ตื่น
ใช่ครับ
นะคะ ดุดันเสียงเครื่องดนตรีนะคะเร้าใจ บอกกล่าวเล่าขานถึงเนื้อเรื่องของการแสดงกับเสือกินเด็กนั่นเอง
ใช่ครับ
อย่างที่เราเคยได้รับชมกันนะคะตาม งานสำคัญสำคัญต่างๆเราจะได้เห็นนะคะเด็กตัวน้อยๆไปแย่เสือแสดงประกอบด้วย
ใช่ครับ พอเสือกินเด็กเข้าไปแล้วเนี่ยเอ่ออากงอาม่านะครับ ก็มีความร้อนใจนะครับ ที่ว่า เอ๊ะหลานโดนเสือกินไป
นะคะขออนุญาตเรียนเชิญค่ะ
新年广告ว่า 广醒醒狮。
สำเร็จครับในนามของพี่น้องชาวของสิงห์นครสวรรค์ครับ นะครับสำหรับหมูซกของพวกเรานะ
หวงสิวค่ะ สวยงามมากๆนะคะมีการต่อตัวนะคะเชิดนะคะสิงโตเข้ามาได้อย่างยิ่งใหญ่ตระการตาเลยทีเดียวที่นำโดยแปะอิงตัวน้อยด้วยนะคะนะคะก็มีการต่อตัวกันเข้ามานะคะกับการฝึกซ้อมมาเป็นอย่างดีเพื่อมาแสดงโชว์ให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวปากน้ำโพได้รับชมกัน
ด้วยนะครับทั้งต่างประเทศนะครับไปคว้ารางวัลในการเชิดสิงโตมาแล้วนะครับ
ค่ะ นี่เลยก็เป็นภาพรวมที่ปีชายนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ยังมีการแสดง ที่ท่านอาจจะได้ชมตามจุดต่างๆนะคะสำคัญสำคัญก็สามารถไปติดตามรับชมกันได้
ครับและสำหรับสิงโตทั้งห้าตัวหกตัวนี้นะครับที่สมาคมของศิลป์นครสวรรค์เนี่ยนำมาเชิดให้ทุกท่านดูเนี่ยครับ
ค่ะ
ต้องบอกว่าเป็นสิงโตเจ็ดสี
เจ็ดสี
นะครับซึ่งเป็นสิงโตที่มีความอาวุโสที่สุดนะครับ
ธนวัฒน์นะคะ
ครับ
แล้วก็เราไปถึงอีกหนึ่งท่านด้วยที่มาร่วมตรงนี้ และก็รวมไปถึงนะคะนี่ในส่วนของนักแสดงต่างๆวันนี้ก็ต้องขอบคุณด้วยค่ะสนับสนุนนะคะโดย
นะครับลักษณะของหัว ของสิงโตฮกเกี้ยนนะครับ ครับสำหรับการแสดงของ สิงโตฮกเกี้ยนนะครับจากคณะสิงโตฮกเกี้ยนเติ้งอีถังเจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพเนี่ยครับก็ต้องบอกว่าได้รับการถ่ายทอดนะครับจากปรมาจารย์นะครับจากไต้หวันนะครับท่านบินมาสอนถึงเมืองไทยเลยตอนนั้นที่เริ่มก่อตั้งคณะนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ท่านให้ให้ความเมตตานะครับบินมาสอนถึงเมืองไทยเลยนะครับ ก็เป็นศิลปะการเชิดสิงโตฮกเกี้ยนตั้งแต่ดั้งเดิมนะครับ
สุดยอดจริงๆ เราได้รับชมกันนะคะ
สำหรับท่านใดที่ต้องการติดตามไปชมนะครับสิงโตฮกเกี้ยนอย่างเต็มรูปแบบนะครับก็เดี๋ยวตามไปได้นะครับบริเวณสี่แยกศรีสมบูรณ์นะครับบริเวณสี่แยกศรีสมบูรณ์เอ่อน่าจะเป็นบริเวณธนาคารกสิกรไทยนะครับสาขาถนนโกสีนะครับ
ก็สามารถไปชมการแสดงชุดใหญ่นะคะตรงนั้นได้เลย
ใช่ครับ
ค่ะขอเสียงปรบมือดังๆค่ะ
ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
ขอบพระคุณด้วยนะคะกับผู้ควบคุมทีมนะคะ กองเราด้วยนะคะ
เป็นลูกชาวปากน้ำโพอีกท่าน
กับนักแสดงและขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับกับคณะสิงโตเจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพค่ะ ว้าวมีการพ่นไฟโชว์นะคะที่สวยงามตามากๆเลยทีเดียว
พ่อแม่พี่น้องที่อยู่บริเวณริมถนนนะครับระวังสะเก็ดไฟนะครับเนื่องจากการควงควงกระบองไฟนะครับมันอาจจะมีสะเก็ดไฟที่หลุดรอดออกไปได้นะครับ รบกวนนะครับระวังด้วยนะครับ
ใช่แล้วขออนุญาตเคลียร์พื้นที่ด้วยนะคะให้กับนักแสดงของเราด้วยเพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองด้วยค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับนักแสดงของเราด้วยค่ะ
น้องๆหนูๆที่ดูอยู่ที่ชมอยู่นะครับ
ใช่ค่ะ
การแสดงนี้ต้องใช้การฝึกฝนนะครับต้องใช้ความชำนาญเป็นพิเศษนะครับ กลับไปควงกระบองได้นะครับแต่อย่าจุดไฟ
ใช่แล้วนะคะนางเอกของเรา
นะครับ ต้อง นี่ก็เป็นอีกหนึ่งกระบวนนะครับประดับช่องใจ นะครับกับเอ่อต้องบอกว่าไซอิ๋ว
ค่ะ ใจอิ๋ว
มีเล่งเจียนะครับมีเสือไก่มี
เจอไม่ไกล
สัวเจ๋ง
อ่าฮะ
มีจิ้งอง
ว้าว นี่เป็นไง สมัยตอนเด็กๆ เด็กผู้หญิงหลายๆคนมักจะกลัวการแสดงชุดนี้ เพราะว่าด้วยการเพ้นหน้าเพ้นตาลวดลายต่างๆที่ดูแบบน่ากลัวน่าเกรงขามแต่เด็กผู้ชายจะชอบเป็นพิเศษ
ครับกลับบ้านนี่จะหาไม้ทองมาควงนะครับ เป็นหนึ่งสิ่งเฉพาะที่สร้างสีสันนะครับให้กับงานประเพณีแห่เจ้าแม่ปากน้ำโพได้เป็นอย่างดีครับ
ใช่แล้วค่ะ และนี่คือความยิ่งใหญ่ตระการตานะคะของประเพณี แห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำ เรียกว่าพร้อมเพรียงมากๆนะคะ
เป็นไงบ้างครับ สุดยอดความอลังการนะครับ โอ้โห ขบวนแห่อันสุดอลังการยิ่งใหญ่มากๆนะครับ น่าจะมีที่เดียวในโลกแล้วนะครับ เป็นไงครับ ตรุษจีนปากน้ำโพยิ่งใหญ่อลังการขนาดไหนก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการฮวดอ้าเฮงอ้านะครับ แล้วก็พบกันใหม่ใน อี พี ต่อไป สวัสดีครับสำหรับ ปากน้ำโพหนึ่งร้อยแปดปี เย้